ความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรงหน้า
จากกรณีชาวจีนก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามคนร้ายข้ามชาติภาค 2 ขณะนำหมายค้นเข้าตรวจสอบ จนได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 นาย ทราบชื่อคือร้อยตำรวจเอกพันเทพศรีบุญนาค และดาบตำรวจกรีธาทิพเนตร ซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาตัว โดยเหตุเกิดที่คฤหาสน์หรูบนเนื้อที่กว่า 1 ไร่ ในสนามกอล์ฟพื้นที่สภ.ห้วยใหญ่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งรวบรวมหลักฐาน ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 20 พฤษภาคม พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีชัยพจน์ สุวรรณรักษ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เดินทางเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ภายในบ้านเลขที่ 113/76 หมู่ 9 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งตั้งอยู่ภายในสนามกอล์ฟฟีนิกซ์อีกครั้ง โดยไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน ซึ่งใช้เวลาตรวจสอบภายในบ้านประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะเดินทางออกมา โดยแจ้งว่าขอไปประชุมเพื่อรับฟังรายงานดังกล่าวก่อน ที่ห้องประชุมชั้น 3 ของสภ.ห้วยใหญ่ โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ารายงานสำนวนคดีดังกล่าว ซึ่งก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าฟังแต่อย่างใด พร้อมแจ้งว่าจบประชุมแล้วจะออกมาให้ข้อมูลภายหลัง ทางด้านนายอนิรุทธ คงทรัพย์ ทนายส่วนตัวของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่ายังไม่ได้พูดคุยรายละเอียดกับตัวผู้ก่อเหตุ แต่ได้พูดคุยกับบุคคลในบ้าน ทราบว่ายังไม่เห็นตรงนั้น ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุนั้นมีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำมาประมาณ 2-3 ปี ในส่วนของยาเสพติดนั้นเท่าที่ตนเองทราบไม่มีประวัติ ตอนนี้ขอให้รอฟังข้อเท็จจริงก่อน ตามที่ได้มีการนำเสนอไปนั้นค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับผู้ต้องหา อยากให้มองว่าการเข้าตรวจค้นของตำรวจถูกต้องไหม วิธีการในการกระทำที่เกิดขึ้น โดยมีการปะทะกันเกิดเพราะอะไร ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของคดี ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นการซื้อในรูปแบบบริษัท ส่วนกรณีที่มีการขู่อุ้มนั้น โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีชาวต่างชาติถูกปล้น ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุก็เป็นชาวต่างชาติ จึงคาดว่าอาจเกิดความกลัว เมื่อมีคนเข้าบ้านไปโดยที่ไม่ทราบว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร และมาในชุดนอกเครื่องแบบ และอาจมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ในส่วนของอาวุธปืนนั้น เท่าที่ทราบน่าจะถูกต้อง ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ยังอยู่ในอาการตกใจ ทั้งนี้ภายหลังการประชุมกว่า 2 ชั่วโมง พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ภายหลังเกิดเหตุได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ ที่ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายบาดเจ็บไว้ได้แล้ว คือมิสเตอร์หยางชาง อายุ 35 ปี สัญชาติเซนต์คริสโตเฟอรัน ประเทศเซนต์คิสและเนวิส รวมทั้งบุคคลอื่นที่พบอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งหลังจากนี้จะทำการตรวจสอบบุคคลทั้งหมด โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของพรบตรวจคนเข้าเมืองหรือไม่ หากพบว่าเป็นภัยจะพิจารณาเพิกถอนวีซ่า และผลักดันออกนอกประเทศต่อไป ในด้านคดีนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เนื่องจากยังรวบรวมได้ไม่ละเอียดพอ ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่หน่วยพิสูจน์หลักฐาน ได้ทำการตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุ และรวบรวมพยานหลักฐานตลอดคืนที่ผ่านมา คาดว่าในวันรุ่งขึ้นจะรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมได้ทั้งหมด โดยของกลางในที่เกิดเหตุ พบอาวุธปืนจำนวน2กระบอก ซึ่งหนึ่งในนั้นเพื่อนของผู้ก่อเหตุ พยายามซุกซ่อนนำออกจากบ้าน และเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดไว้ได้ พบเป็นอาวุธปืนขนาด 9 มม. ที่ดัดแปลงให้ยิงออโตเมติกได้ และตรวจยึดอุปกรณ์ยุทโธภัณฑ์ของเจ้าหน้าที่ อาทิเสื้อเกราะเกราะแข็ง ซึ่งบุคคลทั่วไปไม่สามารถมีไว้ในครอบครองได้ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เอกสารธุรกิจ และเอกสารทางการเงินต่างๆ ซึ่งจะทำการรวบรวมมาตรวจสอบทั้งหมด พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง.เข้ามาร่วมตรวจสอบ และพิจารณาเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินอีกด้วย สำหรับพฤติการนั้นยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และแสดงหมายค้น ซึ่งเกี่ยวกับความผิดด้านพรบคอมพิวเตอร์ และสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน แต่คนร้ายกลับหลบหนีเข้าไปในห้องนอนบนชั้นที่ 3 เมื่อเจ้าหน้าที่ติดตามไป คนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงทะลุประตูออกมา จนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ2นายดังกล่าว อีกทั้งยังมีการใช้แก๊สน้ำตาอีกด้วย โดยจากการตรวจสอบพบปลอกกระสุนจำนวนมาก ประมาณ 60-70 ปลอก ส่วนใหญ่อยู่ในห้องนอนของผู้ก่อเหตุ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่มิสเตอร์หยางจำนวน 3 ข้อหา คือ พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยใช้อาวุธปืน และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน โดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามหากพบว่ามีความผิดอื่นๆอีก ก็จะทำการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ครับ ว่าเกี่ยวกับการรับ
คือตอนนี้เราต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนใช่ไหมคือตอนนี้ทางผู้ต้องหาก็ยังไม่ได้สอบปากคำใช่ไหมทีนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยโดยตรงกับผู้ต้องหาเลยนะตอนนี้
ครับ ครับครับ
หลังจากโดนจับมาเนี่ย
ครับ
นี่ เบื้องต้นที่ได้คุยกับคนภายในบ้านใช่ไหมเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาก็ส่วนมากจะไม่เห็นเหตุการณ์พวกนั้น
อืม
จะไม่ทราบว่าเกิดเหตุใช่ไหม
ครับ
ครับ
พฤติกรรมของคนที่ว่ายิงตำรวจเนี่ยครับ พฤติกรรมปกติเขาทำอะไรในเมืองไทยครับ
คน
เขาทำธุรกิจอะไรอะครับ
เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ครับหลักๆนะฮะหลักๆแบบนั้นครับมีบริษัท ทำเกี่ยวกับซื้อขายที่ดินครับก็ทำมาหลายปี2-3 ปีแล้วครับ
แต่ยืนยันได้ไหมว่าเกี่ยวกับยาเสพติดสิ่งที่ไม่มี
อันนี้เท่าที่ผมทราบนะเท่าที่ผมทราบไม่มีครับถ้าทราบไม่มีครับ
อยากฝากอะไรเกี่ยวกับ เรื่องนี้มั้งครับพูดถึง
ผมก็บอกว่าณตอนนี้นะครับเราต้องฟังข้อเท็จจริงนิดนึง จากข่าวตามสื่อต่างๆค่อนข้างที่จะ รุนแรงนิดนึงเกี่ยวกับผู้ต้องหาใช่ไหมครับทีนี้ผมคิดว่าอยากให้มองว่า หนึ่งการตรวจค้นเนี่ยของตำรวจเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายไหมสอง วิธีการต่างๆที่กระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดมีการปะทะกันเนี่ยเกิดเพราะเหตุอะไรใช่ไหมครับทีนี้ข้อเท็จจริงพวกนี้มันเป็นส่วนสำคัญของคดีนะครับ
เบื้องต้นนี้ได้ขอดูหลักฐานอะไรตำรวจบ้างครับพูดถึง
ตอนนี้ยังนะตำรวจก็บอกต้องคอยสอบสวนผู้ต้องหาเสร็จก่อน ณเบื้องต้นตอนนี้ยังเลยครับยังเลยครับต้องน่าจะเป็นตอนเย็นๆนะครับ
เขาอยู่เมืองไทยมานานไหมครับพูดถึง
ก็ประมาณ 2-3 ปีนะหมายถึงว่าไปไปมาๆใช่ไหมครับแต่ว่าที่มาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณปีกว่า
บ้านเขาเองเหรอครับ
เขาซื้อหรือเช่าครับ
ๆบ้านนี้นะฮะบ้านนี้อยู่ในรูปของบริษัทนะครับ
อ๋อหรือเปล่า
ครับ
ซื้อในรูปแบบบริษัท
ครับครับ